สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็งหรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการพบกันระหว่างกิโรนากับอลาเบสกิโรนายังแรงต่อเนื่องด้วยการชนะถึง 7 จาก 8 เกมหลังในลาลีกาเลยทีเดียว ขนาดยอดทีมอย่างบาร์เซโลนายังโดนคาบ้านไป 2-4 แถมสถิติในรังดุดันเข้าวินได้3ใน 4 นัดล่าสุด กดไป 8 เสียแค่ 3 ขณะที่อาลาเบสชั่วโมงนี้ไม่ได้อยู่ในฟอร์ม เมื่อเก็บได้คะแนนเดียวจาก 2 นัดล่าสุดแบบยิงใครไม่ได้ และสะกดชัยเจอครั้งเดียวใน 4 นัดที่ผ่านมาซ้ำร้ายเจ๊งชัยนอกรังถึง 5 จาก 8 นัดแรกในฤดูกาลนี้ ที่สำคัญเอาชนะใครไม่ได้เลย ดังนั้นถ้ายังไม่สามารถยกระดับฟอร์มขึ้นมา ก็คงรอดออกมายาก เทียบความต่างด้านผลงาน วางบอลต่อลุ้นเม็ด2ดีกว่าเชียร์กิโรน่าน่าลุ้นกว่าครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ